อยู่ที่ห้องสวีท 4062 ห้องของเราในวันนี้ เชิญค่ะ เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นห้องโถงกลาง living room โต๊ะทานข้าว โซนดูทีวี แล้วก็วิว ก็ดีเลย น้ำพุ รอดูไฟตอนกลางคืน ถัดมาปุ๊บก็จะเป็นห้องนอน แต่ก็แอบงงทำไมเป็นเตียงคู่ ถัดจากห้องนอนเราก็จะออกทีวีใหญ่มาก ใหญ่จริงจัง ถัดมาปุ๊บก็จะเป็นห้องน้ำใหญ่เบอร์นี้จ้ะ ถัดจากห้องน้ำก็จะเป็นห้องแต่งตัว นี่คืออะไร ห้องส้วมบวกเราแต่งตัว กระเป๋าสองใบ ชอบมากอันนี้ ไดซันที่ลูกแก้วเชื่อ บาย วิวจากห้องนอน ก็จะเป็นเบ มาก็จะเป็นห้องนอนไปก็จะเป็น living room
โอ้แย่แล้วหมด
ไม่เป็นไรหมด
เช้าไง
ด้านบนก็คือส่วนของ Infinity Pool ชั้น 57 เป็นส่วนเฉพาะสำหรับแขกของโรงแรม แล้วก็จะเห็นวิวจากด้านบนหัวเรือที่อยู่ตรง Tower 2 มองไปเป็นวิวของอ่าว